เอาละครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมอีกครั้งนะ วันนี้ผม มาอยู่กับเกม World of Tanks เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เรามาชม ไอ เอส หก นะครับ รถ โซเวียต tier แปดรถทองนะครับ คุ้มไหม คุ้มไหมกับ การที่ เอ่อ เสียแบบเสียทองในการซื้อเจ้าคันนี้มา บางคนก็กำลังตัดสินอ่า บางคนสำหรับบางคนนะกำลังอาจจะกำลังตัดสินใจอยู่ว่า เอ๊ะจะซื้อดีไหมวะ ไอ เอส หก นะครับ พอเราไปเจอใน map นี้ก็โกงเหลือเกินนะครับ เกราะหนาเหลือเกินนะ แต่พอเล่นจริงๆก็ แทบไม่ได้กันอะไรเลยนะครับ ก็มาดูกันว่า คันนี้คุ้มไหม กับทองมันใช้เท่าไหร่วะเอ อืมใช้ทองเท่าไหร่นะจำไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนนะครับ อืม ไม่น่ามีในนี้นะน่ามีในร้านค้านะครับ เอ๊ะแต่ผมเห็นแวบๆนะว่ามีอยู่นะ ถ้าจำไม่ผิดอ่ะมันจะมีราคาอยู่นะครับ นี่แหละมันจะอยู่รวมๆไว้ไอ้พวกนี้นะครับเขาน่าจะเอาออกไปแล้วนะ อืมเดี๋ยวดูดูดูกันนะครับ เจ็ดพันทองนะครับ คุ้มไหมกับเจ็ดเจ็ดพันทองนะอืม คุ้มไหมกับเจ็ดพันทองเป็นรถทอง tier แปดนะเป็นรถหนักนะครับรถถังหนัก ก็ผมจะบอกตรงนี้เลยว่า เดี๋ยวรับกล่องกันแป๊บหนึ่ง ค่อนข้างที่จะดีครับผมมีประสิทธิภาพแล้วก็ปืนก็ยิงยิงดีเนาะอ่าเรามาดูกับ เจ็ดพันห้าร้อย ทองนะอ่าจำได้แล้ว เจ็ดพันห้าร้อย ทองนะครับ คันนี้ เรามาดูประสิทธิภาพกันมีปืนสองกระบอกนะครับ ปืนกระบอกนี้จะรู้สึกจะปืนแม่นกว่ายิงไวกว่าอัตรา reload ดีกว่านะแต่ว่าการเจาะเกราะจะน้อยนะครับเจาะที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า damage สี่ร้อยเท่าเดิมนะอัตรายิงเพิ่มนะครับแน่นอนอัตรายิงเพิ่มแน่นอน อ่าแล้วก็ปืนตัวนี้เป็นปืน top นะ อันนี้จะเพิ่มอัตราเจาะเกราะขึ้นมาสองร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับ ก็ดีต่างกันครับโหลดก็ต่างกันตัวนี้โหลด สิบสองจุดหกสอง วิค่อนข้างที่จะไวนะ ไวกว่า ไอ เอส ห้า นะครับ ก็แน่นอน รถแม่งราคาต่างกันมาก ไอ เอส ห้า โหลด สิบห้า สิบหก วิอะครับ ถ้า ใช้แบบ ลดความใช้แบบเพิ่มเพิ่มเพิ่มความเร็ว reload เนาะใช้ใช้ตัวพัดลมนะครับก็จะ มันก็จะลดลงมาเหลือสิบสี่ไม่ก็สิบสามนี่แหละผมจำไม่ได้นะครับก็ยังไม่รวมอุปกรณ์อะไรต่างๆอ่าเมื่อเจอคันนี้นะครับ ผมจะพาไปดูว่าถ้าคุณเจอคันนี้คุณจะต้องทำยังไงนะ อย่างแรกเลยนะครับ เจอคันนี้นะ อ่ะอาจจะเขาอาจจะหันหน้ามาอย่างนี้เนาะครับ ผมแนะนำว่ายิงได้แค่เพจล่างนะครับ ถ้าเจาะเกาะไม่เยอะพอนะ ยิงได้แค่เพจล่างตรงนี้นะ เนี่ยตรงเนี้ย ถ้าถ้ายิงขึ้นบนนี้มีโอกาสแฉลบหรือ ricochet มาก อาจจะเยอะนะครับ ถ้าไม่ใช่ลูกฮีทนะ แถบข้างครับ แถบข้าง ถ้าใครเล่นลูกฮีทนะ อย่ายิงต่ำกว่า อย่ายิงต่ำกว่าตรงนี้ครับ อย่ายิงต่ำกว่าแถบนี้นะ ให้ยิงขึ้นสูงประมาณนี้เนาะ เพราะว่าไอ้ตัวข้างล่างนี้มันจะมีเอ่อ space armor นะครับ ข้างล่างจะมี space armor นะ ตรงนี้ก็จะหนานะ อาจจะยิงยิงโดนได้แค่ track แหละ ยิงเข้าแหละแต่มึงได้แค่ track มึงไม่ได้ damage แน่นอนนะครับ เพราะว่ามันมีเอ่อ ricochet เอ่อไม่ใช่ ricochet ricochet อะไรล่ะ มันมีเอ่อ space ตัว space armor อยู่นะครับ รอบข้างๆทั้งหมดเลยเนาะ ก็ตัวข้างหลังก็ยิงได้ครับ ข้างบนยิงได้ยิงได้หมดเลยนะ เท่าที่แบบเขาตั้งฉากให้เรายิงนะ แต่หลักๆเลยคือยิงข้างล่างนะครับ ตรงนี้ก็ยิงได้ถ้าเจาะเกราะเยอะนะ เจาะเกราะสองร้อยขึ้น สองร้อยสามสิบขึ้น สองร้อยห้าสิบขึ้น ยิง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 ได้นะครับ ข้างบนนี้ยิงได้เนาะ อ่า หัว track ก็ยิงได้ครับ หัว track ยิงเข้าได้ damage เหมือนกัน แต่เล็งดีๆหน่อย อ่า ถามว่าคุ้มไหมสำหรับมือใหม่สำหรับ เจ็ดพันห้าร้อย ทอง ผม ผมว่าคุ้มนะ สำหรับผมคือคุ้ม แล้วมันก็เล่นแต่ละตาก็มันก็ได้เงินเยอะด้วยนะ มันก็ได้เงินค่อนข้างโอเคนะครับ ไม่ได้แย่เนาะ เดี๋ยวเรามาดูนี่ก่อน นี่ครับ กิจกรรม อ่า ลืมบอกนะครับ กิจกรรมเปิดรูปแทนนะ แค่ยิง damage สะสมนะครับ เก้าพัน เอ้ยไม่ใช่เก้าพันนี่หนึ่งหมื่นป่ะ ถ้าจำไม่ผิดอ่ะ อ่า หมื่นแปดนะครับ สะสมหมื่นแปดก็จะรับรางวัลนะ ได้ตาม ตาม ตาม เอ่อ ตามระยะกิจกรรมเลยนะครับ อ่า ก็อุปกรณ์คร่าวๆ ผม ก็ผมก็จะใช้ประมาณนี้เนาะ ก็จะใช้เป็น เอ่อ โหลดเร็วนะครับ แล้วก็เป็นชิ้นส่วนปรับปรุงนะ แล้วก็กล้องสองตานะครับ เร่งความเร็วขับดินระเบิดนะ ก็ใช้เป็นเพิ่มเลือด เทอร์โบ ปรับเสถียรแนวตั้งครับผม เอ่อ ความกล่องเครื่องมือซ่อมนะ ก็คือซ่อมไวนะครับ ซ่อมไวขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ทำให้ยุทธปัจจัยและความสามารถในรูปแบบใดขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือใช้ได้บ่อยขึ้นนะครับ และนี่ทำโบนัสบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้เวลาที่ยุทธปัจจัยความสามารถ อ๋อ อ่า แล้วแต่จะใช้นะครับ ใช้อันนี้ก็ได้ อันนี้คือตีนตะขาบ ก็จะทำให้แทร็กมันแข็งขึ้นนะ ยิงก็จะขาดยากขึ้นนะผม ผมไม่แนะนำนะครับ อ่า คร่าวๆก็ประมาณนี้ เดี๋ยวไปชมใน ชมในเกมกันเลยว่า คันนี้จะมีประสิทธิภาพมากน้อยเท่าไหร่นะ อ่า ลืมบอก ยุทธภัณฑ์นะ ก็ใช้ได้ตามสบายเลยนะครับ ใครจะใช้เป็นตัวนี้ก็ได้ นมข้นนะ ก็จะช่วยในการ reload หรือคุมเป้านะ เดี๋ยวผมยาวเป็นอันนี้ดีกว่า หรือใครที่เกิดปัญหาเครื่องยนต์ไฟไหม้บ่อย ก็จัดชุดป้องกันไปเลย protect ไปเลยครับ อัดแม่งแบบแน่นๆเลย อ่า เดี๋ยวไว้มาเจอกันในเกมนะครับ